สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นาราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสี่ พระคำได้กล่าวไว้ว่า จงอุตส่าห์ที่จะอยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลาย และอุตส่าห์ที่จะได้ใจบริสุทธิ์ ซึ่งถ้าไม่ใจไม่บริสุทธิ์ก็จะไม่มีผู้ใดได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราที่จะอยู่กับคนอย่างสงบ เพราะว่าทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วก็มีใจบริสุทธิ์ต่อกัน แล้วก็ไม่มีความอิจฉาริษยาหรือว่าให้ร้ายซึ่งกันและกัน ในคำพูดท่าทีที่มาจากพระเจ้า เราเพราะว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เราต้องทำตามเลียนแบบพระเยซู ให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟัง แล้วก็ให้เขาได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ลูกขอบพระคุณพระเจ้า หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดลูกที่ทำผิดพลาดพลั้งไป ขอสารภาพด้วยท่าทีด้วยการกระทำทำให้คนอื่นคนใดช้ำใจหรือว่าเสียใจเอาพระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ให้การชำระที่มาจากพระเจ้า ให้การเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระองค์พระองค์เจ้า แล้วก็ลูกสรรเสริญพระเจ้า ลูกสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกสรรเสริญการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระเจ้าทุกอย่าง ไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาในชีวิตของลูก ลูกก็ขอบคุณพระเจ้า ลูกขอมีสันติสุข มีความรักของพระองค์ เทลงมาในชีวิตของข้าพระองค์ ขอฤทธิเดช ฤทธานุภาพที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้า เปลี่ยนจากเหตุการณ์ร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีพระองค์เจ้า ขอการเตือนสอนและตีสอนข้าพระองค์ทั้งหลายในครั้งนี้พระองค์เจ้า ข้าพระองค์จะให้เป็นบทเรียนในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเชื่อและวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ลูกขอบพระคุณพระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ แล้วก็อธิษฐานเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าในทุกคริสตจักรพี่น้ององค์พระองค์เจ้าในการสามัคคีธรรมในการนมัสการในการสรรเสริญในการเฝ้าเดี่ยวในการอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ ลูกสรรเสริญขอการอวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ